สนับสนุนโดยโรซ่า Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส ครับเมนูที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกแกงละแวงเนื้อจบไปเรียบร้อยเมนูที่สองครับเป็นแกงเลียงหัวปีกับไก่เป็นแกงที่บอกได้เลยว่าสำหรับคุณแม่มือใหม่โบราณเนี่ยเขาจะบอกว่าให้กินหัวปลีเยอะๆครับเพื่อที่จะทำให้น้ำนมมากสำหรับตัวน้อยของเราครับเพราะฉะนั้นเมนูนี้เลยครับผมมีหัวปลีท่านผู้ชมครับเราจะเลือกหัวปลีเนี่ย แบบนี้เลยแล้วก็เอาแต่สีขาวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับสีขาวเดี๋ยวผมจะใช้ทั้งสองหัวเลยนั้นเวลาเอาออกเนี่ย นี่อันนี้วางไว้กล้วยเนี่ยครับเอาออกก่อนนี่เราไม่ได้อยากจะได้หัวปีที่เพิ่งเด็ดจากต้นใหม่ๆอยากจะให้เขาทิ้งต้นคือให้เขาน่วมทิ้งยางทิ้งอะไรให้จบเรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะ เอามาปรุงอาหารกันจะใส่ในผัดไทยจะทำยำอะไรเงี้ยนะครับเพราะถ้าออกมาจากต้นสดๆเนี่ยยางเยอะ อ่านี่ อันนี้เราก็ทิ้งครับ เอาละหัวปีได้แต่หัวปีเนี่ยผมมีน้ำกระมังหนึ่งรอไว้แล้วมีมะนาวด้วยเราจะเวลาหั่นหัวปีเสร็จแล้วจะบีบมะนาวใส่ลงไปในน้ำเพื่อทำให้หัวปีไม่ดำแต่ไว้ท้ายสุดเลยนะครับผมขอ หั่นหอมแดงนี้ก่อนครับ กระชาย ผักชีรากผักชีล้างสักหน่อย รากผักชีเนี่ย หั่นหน่อยก่อนครับให้เล็กๆ เราใส่ครกครับสำหรับตำครับพริกไทยเม็ดครับหนักพริกไทยหน่อยได้ครับผมซอยหอมรอไว้ก่อน หอมแดงเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า อันนี้เป็นประโยชน์ครับหอมหอมแดงจริงๆเนี่ยช่วยแม้กระทั่งเป็น เป็นหวัดนะครับก็ทำให้ หายใจโล่งขึ้น โอเค เสร็จแล้วกระชายครับกระชายเนี่ยผมขอปอกนิดหน่อยจับที่หางเขาแล้วก็เนี่ยหมุนไปหมุนมาอย่างนี้ครับไม่ได้ต้องให้เปลือกเขาหมดนะครับให้ติดเปลือกไว้บ้าง และลักษณะการปอกก็ให้ เอากระชายแนบกับเขียงนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ใช้ที่ปอกรูดๆๆอย่างนี้ครับ เอาเปลือกทิ้งก่อนทีนี้กระชายเนี่ยเวลาเราไม่หั่นเขาก็จะเป็นเส้นๆเวลาใส่นะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ย หั่นฝอยๆหน่อยครับ หั่นฝอยๆคือหั่นขวางนะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้ ก่อนจะตำพริกแกงครับเดี๋ยวผม ตั้งน้ำสำหรับเราทำสต๊อกก่อนครับ โอเค เสร็จแล้วเราปล่อยเขาไว้ก่อนครับมาดูไก่ของเราครับไก่เนี่ย ผมจะใช้กระดูกนะครับกับเศษเขาที่เราหั่นเนี่ยลงไปใน ในสต๊อกแบบนี้ครับที่เราแบบว่า เรายังไม่ได้เปิดน้ำให้ร้อนนะครับผมใส่ไก่ลงไปแล้วกระดูกไก่ของเราครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยผมถึงเปิดไฟนะครับ ทีนี้ก็ทำให้เขาเดือดเพื่อจะเป็นสต๊อกของเราครับส่วนตัวเนื้อไก่จริงๆผมตัดอย่างนี้นะครับ หนังยังอยู่ข้างล่างแต่ใครไม่ชอบหนังก็หนังออกไปได้เลยนะครับก็หั่นตรงๆอย่างนี้ นี่ เนื้อกับหนังมาเลย หั่นไม่ต้องเล็กมากนะครับ เรียบร้อยใช้แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับล้างมือล้างมีดเรียบร้อย ในครกมีรากผักชีกับพริกไทยนะครับ ตำก่อนเลย เรียบร้อยแล้วผมใส่ หอมแดง มาแล้วครับหอมแดงใส่แล้วก็เป็นกระชายครับ เสร็จแล้วก็กะปินะครับ ก็ไม่ต้องตำจนละเอียดมากนะครับท่านผู้ชมครับตำให้พอ แล่นใบได้อย่างที่บอกแล้วครับว่าไม่ใช่เป็นน้ำพริกที่จะต้องใช้ให้ละเอียด เรียบร้อยครับ พักไว้ครับมะนาวมา กันไม่ให้หัวปีเราดำครับความเปรี้ยวงั้น เสร็จแล้วก็หัวปีครับ ทำแบบนี้เลย เสร็จแล้วใส่นี้ไว้ คว่ำหน้าไว้นะครับเพราะว่าน้ำมันมีความเปรี้ยวเราก็อาศัยความเปรี้ยวของเขานี่แหละครับ ทำให้หัวปีเราไม่ดำดอกกล้วยเอาออกหมดครับ หัวปีผมยังไม่ทำอะไรต่อเนื่องแต่ว่ามาหันมาดูสต็อกแล้วก่อนครับ ช้อนฟองออกครับ ดุดเบาๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เรารอเนี่ย ผมก็จะหั่นนี่แหละครับหัวปีของเราที่เราแช่ไว้แล้วเห็นไหมครับหั่นง่ายเลยครับท่านผู้ชมครับหั่นขวางอย่างนี้เลย ลงไป ให้โดนน้ำให้หมดนะครับท้ายครับใบแมงลัก นี่ หอมมากหอมมาก ต้มกระดูกไว้ก่อนครับเด็ดใบแมงลักรอ ใส่เยอะหน่อยได้เลยนะครับน้ำซุปเดี๋ยวดูว่าน้ำต้มกระดูกเราขอให้ใสหน่อยเมื่อกี้ยังขุ่นอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องต้มให้น้ำกระดูกเขาใสนิดนึงครับ โอเค เด็ดรอไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับพริกแกงเลียงครับท่านผู้ชมครับ ใส่พริกแกงเลียงแล้วผมใส่ไก่นะครับ ที่หั่นไว้แล้วปล่อยเขาเดือดครับยังไม่ต้องทำอะไร หอมรอให้เดือดแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับเดือดพร้อมแล้วนะครับแต่ใส่หัวปลีเนี่ยต้องให้ใส่ตอนเวลาเขาเดือดนะครับ ในแกงเราเดือดๆนี่แหละ ใส่ไม่หมดเพราะว่าเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยถ้าน้ำเดือดไม่จัดเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นสีดำๆก็อย่าให้ซุปเขานิ่งพอถ้านิ่งปุ๊บหัวปลีเราดำเลยครับเนี่ยเดือดแบบเต็มที่อย่างนี้เราถึงค่อยใส่เพิ่มครับเพื่อกันไม่ให้หัวปลีดำ พยายามกดให้เขาเจอกับน้ำเดือดให้มากที่สุด โอเค เดือดสักแป๊บหนึ่งครับปรุงด้วยน้ำปลาแล้วครับ อืม น้ำปลาแล้วโอ้โห ข้อสำคัญท่านผู้ชมครับอยากจะให้เขาสุกให้เต็มที่เพราะว่าถ้ากึ่งสุกกึ่งดิบเอาออกมาแล้วเนี่ยหัวปลีดำหมดนะครับดำเลยจะไม่น่ากินให้เขาสุกให้เรียบร้อยเลยครับ และให้เก็บสีแบบนี้ไว้สุกในเวลาช่วงน้ำเดือดแบบนี้นะครับเดือดแบบทั่วๆเบาๆอย่างนี้ปรุงรสแค่น้ำปลาแค่นั้นพอแล้วครับชิมหน่อย ดูว่าเขานุ่มไหมยัง นุ่มแล้วแล้วสีก็จะไม่ดำแล้วนะครับผมก็ใส่ใบแมงลักแล้วครับกดให้ทั่วที่น้ำแกงเลียงเราเดือดเนี่ยครับให้ใบแมงลักเขาสุก ในน้ำเดือดเพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อย ใบแมงลักเราหอมเดือดผมตักแล้วครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงเลียงหัวปลีกับไก่นะครับสำหรับคุณแม่มือใหม่เดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมก่อนละครับหัวปลีอย่างเดียวก่อนเลยครับ ถ้าผมเป็นคนที่ต้องใช้น้ำนมแล้วก็โหผมกินทุกมื้อเลยเนี่ยอร่อยมากๆท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีความหอมของใบแมงลักแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าหัวปลีเนี่ยมันจะออกในซุปเป็นดำๆนิดนึงซึ่งเราไม่ได้ใช้มีสีแดงเลยนะครับมีสีเขียวกับสีธรรมชาติที่มาจากกะปิกระชายอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ซุปไม่ได้เป็นสีสันที่น่าทานมากเท่าไหร่หรือน่ากินมากเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าพอกินไปแล้วเนี่ยมันได้มีประโยชน์มากเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนไก่ออกเป็นกุ้งก็ได้นะครับในพริกแกงเลียงตำเหมือนกันแล้วเปลี่ยนเป็นกุ้งก็ได้ครับหรือท่านผู้ชมอยากจะเพิ่มผักให้มากกว่านี้ก็จะเป็นบวบบ้างถั่วฝักยาวนะครับเห็ดฟางใบตำลึงนะครับแล้วก็ฟักทองก็ยังได้เลยท่านผู้ชมครับก็นี่แหละครับเป็นความหลากหลายของอาหารไทยซึ่งทำให้มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับเราไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรแต่ว่าเป็นธรรมชาติมากที่สุดท่านผู้ชมทำตามดูนะครับวันนี้จบไปด้วยเอ่อเรียกว่าเป็น น้ำแกงสำหรับคุณแม่มือใหม่นะครับที่เรียกว่า โบราณบอกว่ากินหัวปีแล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้มีน้ำนมเพิ่มสำหรับลูกน้อยของเรา นี่ก็เป็นเมนูที่ recommend เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการยอดเชฟไทยครับ วันนี้ลานะครับ สวัสดีครับ